เราค่อยไปรวม เขาก็เลยเอาไว้ตลอดเนาะ หนึ่งสองสาม one two three
ฮอดแล้วครับ
อันใส่แว่นตากับเมื่อกี้ ใส่แล้วยังมาหาแว่นอยู่ด้วย
ดูแลกันเฮ็ดแต่ผู้สาว
ก็เลย ครับผมพอดีสิ่งที่จะขอความร่วมมือคือ
ครับผม
เราก็น้อยไปนะ
รู้สึกแบบค่าดีได้แล้ว
ต้องทำท่าแหวกมาก
แหวกมาก
นั่งท่วมตุลา อันนี้เรียกว่าพาหนึ่ง
นี่คือพาข้าวปุ้นครับ
อันนี้คือพา เพิ่มอันนี้เข้าไป ถ่ายที่ร้านเลย
จริงๆจะเป็นอันเดียวกันนะครับ แต่ว่าตอนนี้ อ๋อ
น้องน้องช้อนกลางเนี่ยหรอ
นี่นี่ครับ
วันเสาร์สิบเจ็ดวันเดียว มื้อเที่ยง
แตกต่างกับไม่ตามของเร
ดีครับ เที่ยวมาครับ เช้าก็เป็นม kalasin ครับ บอกอธิการใช่ไหมครับ กิจกรรม คาร์แรลลี่ เที่ยวอ้อม kalasin เป็นโครงการของทททด้วย แต่ว่าจะจะมาบอกว่า มันจะมีโครงการ ขับแรลลี่เที่ยว kalasin สิบนาที ได้ไหม
โอ้เยอะไป
ออกข้างในไหมล่ะพี่ตั้มมันได้ต้องอบอุ่นเรื่อง
ครับ สวัสดีครับผม วัชรพงษ์ชาวสามทองนะครับ นายกสมาคมส่งเสริมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดกาฬสินธุ์ ในระหว่างวันที่ สิบหก ถึง สิบเจ็ด มิถุนายนปีนี้นะครับผม ขอเชิญชวนนะครับนักท่องเที่ยวนะครับ มาเชิญชวนแข่งขันแรลลี่ในวันที่ สิบหก นะครับ และมีกิจกรรมตรงนี้ก็คือหอศิลป์นะครับ เราจะสตาร์ทกันที่นี่นะครับ แล้วก็สิ้นสุดที่ เขื่อนลำปาว แล้วรุ่งเช้านะครับ เราจะมีกิจกรรมดีคือการปลูกป่า ปลูกป่าเป็นปลูกป่าเพื่อการท่องเที่ยวนะครับ จะเป็นการรังสรรค์ต้นไม้หลายๆสีหลากหลายสี ให้บานสะพรั่งในทุกฤดูกาล ของปีนะครับ ก็วันที่ สิบหก และ สิบเจ็ด นะครับผมขอเชิญชวนมาที่จังหวัดกาฬสินธุ์กิจกรรมแรลลี่และการปลูกป่านะครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ ก็เรานะครับเป็นตัวแทนของมหาวิทยาลัย kalasin ทำงานร่วมมือกับสมาคมส่งเสริมธุรกิจท่องเที่ยว จังหวัด kalasin แล้วก็สภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวนะครับ มีส่วนในเรื่องของการร่วมวางแผนนะครับ แล้วก็ลงพื้นที่สำรวจเส้นทางจุดแหล่งท่องเที่ยว ร้านสินค้าบริการไม่ว่าจะเป็นพวกร้านอาหารเครื่องดื่มโรงแรมที่พัก แล้วก็ในส่วนของร้านของฝากนะครับของชุมชนในจังหวัด kalasin ซึ่งทางสมาคมและสภาท่องเที่ยวเนี่ยก็ได้วางแผนให้ นักท่องเที่ยวจากทั่วสารทิศที่จะมาร่วมกิจกรรมนะครับ ได้ร่วมสัมผัสกับ วิถีชุมชนการท่องเที่ยวของจังหวัด kalasin เรานะครับ โดยวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนนี้นะครับ ทุกท่านก็จะได้สัมผัสกับ แหล่งท่องเที่ยวสำคัญสำคัญนะครับ ขอยกตัวอย่างเช่น เราเริ่มต้นที่หอศิลป์ kalasin นะครับ เราก็จะ พาทุกท่านออกไปดูที่พระธาตุยาคูอำเภอกำมะลาไสยหลังจากนั้นเราจะพาไปดูที่เที่ยวแห่งใหม่ ซึ่งเป็นวัดสว่างหัวนาคำที่ ยางตลาดนะครับ แล้วก็พาไปชิมร้านอาหารที่อยู่ในย่านนี้ไม่ว่าจะเป็น ร้านอาหาร โฮมสุขนะครับโปงลางนะครับ ร้านอะไรเยอะแยะเลยนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะไปจบที่เขื่อนลำปาว แล้วก็อำเภอสัตขันธ์ พิพิธภัณฑ์สิรินธรแล้วก็ไปดูสะพานเทพสุดายังไงฝากให้ทุกคนมาเที่ยวกันนะครับ สมาคมแล้วก็เครือข่ายเนี่ยตั้งใจทำกิจกรรมนี้มากๆเลยนะครับ ก็แล้วพบกันครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ